เลยก็อยากตรงเลย
ต้องจับไหมพี่ต้องจับไหมกันมันแกว่งไหม
ต่อปั๊มแล้วครับวันนี้จะมาต่อปั๊มนะครับจากช่างนาย
อืม
ดูดิตัดยังตรงเลยไง
อะไรที่ทำดีไปหมดอะ
เรามาทำการเปลี่ยนปั๊มแล้วครับ วันนี้ปั๊มพังนะครับเราเอาปั๊มใหม่มาใส่ ตอนนี้ก็กำลังทำการเดินท่อ ยังไม่ทากาวนะครับจะเทสก่อน
เดินก็ไปปึ๊บเลยอีกฝั่ง
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำท่อน้ำออกนะครับ น้ำออก ต่อมาจะทำการต่อท่อ
เขาเขาเลยได้ปะวะ
น้ำเข้า
อันนั้นอันนั้นคือมัน
เขาขยายเอาไว้ งองอเก้าสิบ
งอเก้าสิบพี่บด
ครับผม
ดูหน้าช่างไว้นะครับ
ถ้ารั่วก็ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
เพื่อ เพื่อมีสาวที่อุบลคิดถึง
เออไม่ได้ด้วยเดี๋ยวได้ไปลงโซเชียลอีก
ว้ายเรียบร้อยเลยอ่ะบอกให้
ลงกับลงแน่
ลงไงก็ไม่ได้ได้เอ่ย
ไม่รู้ว่าแรงแชร์จะไปถึงหรือเปล่านั่นเอง คือคนรู้จักเฮ้ยที่ที่ทำงานที่เดียวกับนายไม่ใช่เหรอคนเนี้ย มันเขาไปลงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไหม
ตัวนั้นตัวนั้นไม่อยู่แน่เลย
ไหนนี่เหรอ
เออเวลาเราเวลาเราลองปั๊ม
อยู่
ค้อนตอกเข้าไป
แล้วก็ไม่ได้เอามาด้วยไอ้ด้ามนั้นไง
คอยมาใจเลื่อน ดูนะครับดูการต่อท่อนะครับการเดินท่อนะครับดูหน้าช่างไว้นะครับเผื่อใครปั๊ม บ้านใครน้ำไม่ไหล
อะไร ตามไปไหนก็ต้องใช้ตัวมาแล้ว
จะ จะได้ติดต่อให้ไปทำนะครับ
ตรงเลยวะ
นี่นะครับแท้งเก็บน้ำนะครับ
เดี๋ยวต้องต่อต้องตัดสองเส้นเลย นี่ถือไว้ให้แล้วเนี่ยจะไปเอาอะไรมาใหม่เนี่ย
เอาเส้นนี้ก็ได้ปะ
ก็ตัดตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นเข้ามา
แม่ก็ตัดตัวนี้ก่อนเออพี่ก็วัดนี่ก่อน
คุณทำไปเนี่ยอุปกรณ์ผมเตรียมให้หมดแล้วเนี่ย
เอ้า ใส่นิดเดียวมันแน่นเลยใช่
น้ำลายน้ำลาย ตัวนี้ฐานรองนะครับฐานรองปั๊มอย่างดีนะครับปูทรายด้วยพื้นแน่นแน่นอน
สูงนิดเดียวก็พอละ
อ๋อแต่ตัดยังไงให้ได้สี่สิบห้านะครับ
ตัดอย่างนี้แหละครับ ตัดใจอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ตัดใจก็ลำบากเลยนะ
แล้วตัดอีกอันหนึ่ง
สวยงาม
อืม ตัดอีกอันหนึ่ง
เออวัดก่อนวัดก่อน
เหมือนเหมือน
อีกเก้าสิบตัวเนี่ย
ที่ไร่ควรเลย
เอาอันนั้นออกมาเดี๋ยวพี่จับไอ้นี่ให้นั้นก็วัดตรงกลางนั้น เอาอันนี้มาเอานั้นออก
เอาให้ตรงๆนะ
เออ อ่า
ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย
เอา
เอาละ
มีเสยด้วยเฮ้ย
อะไรอะไร
มีซอยเสยด้วย
ไม่ได้หรอกแค่กะแทงไง
ยาวไหม
พี่เป็นคนบอกให้อยู่วัดไม่ใช่เหรอ
ยังไม่วัดมันไม่มาสุดข้อต่อข้องอนี้หรอก
ฮะ พี่โบ๊ท
มันไม่ไปไม่สุดหรอก
เออ
<coughs> แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ยังโทษแล้วเลย แค่นี้
มามา
แค่นี้ยังโทษแล้วเลย
ไม่ได้โทษ
อืม
สวยงามสวยงาม
อืมมันเป็นแน่นมากเดี๋ยวเราเอามาทากาวอีก
เรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำการ
Test
เดินไฟ
ฮัลโหล test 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 โอ้กาวแค่นี้เหรอ เดี๋ยวเบน ไม่บอกแค่นี้เหรอ
เข้าสู่ระบบทากาวครับ
ก๊อกเดียวก็เหี่ยวได้
พี่พี่คุยอย่างนี้นะ
ก๊อกเดียวเลย เรื่อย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 
สวัสดีครับ วันนี้เราได้ทำการติดตั้งปั๊มน้ำที่สาขาโคราชหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ทำการเดินท่อ ตอนนี้ก็จะใช้ได้แต่ก๊อก น้ำด้านหลัง นะครับ เราก็ได้เดินท่อมา แต่ยังหาระบบขึ้นบนตึกยังไม่ได้นะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อน้ำแอร์นะครับท่อน้ำทิ้งแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเดินท่อที่เราเดินมาจากปั๊มนะครับ เราก็มาลองดูท่อตัวนี้พอท่อตัวนี้ก็ ไม่ขึ้นนะครับ เราก็เลยได้ทำการถอดออกมาแล้วก็ อุด ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ใช้ก๊อกที่อยู่ข้างปั๊มเมื่อกี้ได้นะครับ ตอนนี้เรายังหาท่อ เข้าระบบ ขึ้น บนตึกยังไม่ได้นะครับ นี้พอปิดน้ำนะครับพอปิดน้ำปั๊มก็หยุดทำงาน ปกติครับใช้งานได้ปกติ พอเปิดน้ำปุ๊บปั๊มน้ำก็ทำงานปกติครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ หาท่อขึ้น อาคารแค่นั้นนะครับแต่เรายังหาไม่เจอครับ ปิดการรายงานครับผม